อันหนึงบ่ขาย
แม่น
มันเอาลำบากแห้ง
โอ้ยลำบากอีหลี
โอ้
ไปซื้อมาจากบาทสูตรนี่
บ่ได้ซื้อเอาพ่อนี่ไปเอาลูกขยันไปเอา
โอ
กี่วันพ่อ
ว้ายจ้นหวยออกคือมื้อนี้ก็เริ่มไปเอาใหม่เลยเริ่มเที่ยว ที่ทุกคนเด้อโอ้ยไม่เจอกันตั้งนาน
โอ้ไม่เจอกันนาน นะได้ยินมาว่าถูกสามงวดสี่งวดติดเลยเหรอพ่อ
โอ้ติดเลย
โหคือหมานแท้
โอ้ยแต่ว่าพอบ่ได้ซื้อดอก
ครับบอกเขา
ว่า
บอกแต่คันพ่อไปซื้อนั่นมันสิบ่เข้า
ครับ
เออเนาะเป็นเนาะ
บ่เข้าอีหลี
โอ
ฝันข้นาดฝันว่าเขาบ่ให้อันฝันเห็นเลขกันสองเก้า
ครับ
บาดนี้มีไปขายของเขาเอาเลขกันสองศูนย์เก้ามาให้บาดมันก็เลย ก็เลยเอาไว้ฮอดบ่ใกล้เลยบ่เขาเลยศูนย์เก้าบ่มาเลย
ถูกมากี่งวดแล้วพ่อ
ถูกมาสามสี่งวดเลี่ยง
สามสี่งวดเรียงแล้ว
แม่นอันนี้มันเลขฝันไอ้อันนี้เลขสูตร
คือ เลขสูตร
จากฝันนั้นนาทีมาแต่กี้มันบ่ค่อยเข้าก็เลยพากันถิ่มไอ้แอดมินจันจิราว่าเอาเลขสูตรบ่มีบ่พ่อก็เลยว่า
อืม ครับ
บ้านพ่อก็เลยว่าคิดมีอยู่แล้วพ่อก็เลยคิดเลยว่าเลขสูตรพ่อมีแต่เฮ็ดไปแล้วล่ะเอามาออกทำไมเพิ่นว่าเอาเลขสูตรมา
เออ
อืม
ออก ตอนนั้นเก้าสี่ไง
อืม
เก้าสี่อันบ้านบ่ได้บอกว่าผมไอ้พ่อได้ว่าคันผู้ใดอันนั้นก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อบอกตามที่ผ่านมาเนาะ
อืมอืม
ครับ
เออคอมเมนต์เข้ามาเด้อมันยังเทวดาเพิ่นสิซอยซั่นดอก
ครับ
อืม
เพราะว่าหวยนี่สูตรเป็นหยังคือว่าเอิ้นสูตรเทวดา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อ
เป็นหยังคือว่าเอิ้น
อืม
ขอดูหน่อยครับ
สูตรเทวดาพอจะให้ฟังว่า
อืม
อืมอืม
สูตรนี้แต่พอขายเด็กเกตโตอยู่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็เป็นพระนี่แหละ
อืม
เออ
ก็เป็นพระ
ครับ
ตอนนั้นไปเอาแล้วแล้วว่าไปขายลอตเตอรี่ให้แล้วไอ้แถวๆนั้นเขาเที่ยวไปหาเรานะ
อืม
ครับ
บานนะว่า มีคนน่ะไอ้ไปขายเลขนำกันนี่นี่อาจารย์หม่องหนึงได้เขาสิให้แต่ว่าเราแพงสูตรอยู่เด้คันผู้ใดไปเอาเนี่ยหาพันนะว่าสมัยแต่ก่อนเด็ก
โอ
เด็กเกต้โตนี่หาพันหลายเติบเด้เงินหาพัน
ป้า
เลข
จนเขามาขอซื้อสูตรเลยเหรอพ่อ
เขาเขาเขาบอกเขาเขาขอซื้อสูตรอันนั้น อาจารย์นั่นผู้ผู้มันสิให้ไอ้ไอ้ที่พ่อไปเอาน้ำมันเนี่ย
เป็นเป็นเด็กซ่องบ่ได้เด็กหยัง
ครับ
บ่เป็นเด็กแล้วสิ
เด็กล็อกบ่
เรียนสูตรกับเราเลย ไอ้เรียนสูตรกับเราแล้วจะให้โอนสูตรให้แต่ว่าให้เราจะเอาเงินนำหาพัน
อื
สูตรละห้าพัน
แม่น
มไปเรียนมา
ไปเรียนมา
พ่อไปเรียนน้ำเขาติ
ครับ
แม่นบาดนี้พ่อพ่อเป็นลักษณะนี้ผู้ไปไปเอามาแล้วนั่นก็เสียให้เราหาพันบูชาเอา
นี่ มันถือบ่บัดนี้
มันก็ถือ
โอ
บาดนี้พ่อพ่อ้คิดว่าเงินหาพันสิไปเอาจังไดจะเอาใส่ไปซื้อเพิ่นแล้วจะไปบูชาเพิ่นเออพ่อก็อาศัยว่าลูก ลูกขยันพอไปหา
สูตรนี่
แม่น
ขึ้นคู่มาห้าพัน
ชูนี่เดี๋ยวเขาจะให้ฟัง
อ่า ครับ
ค่ะ
พอบ่มีเงินหาพันให้เขาให้ให้ให้พระอาจารย์พออาศัยว่าอาศัยลูกตื้อเอา
เฮ็ดจังไดบัดนี้ อืม
ไปคู่มือหาเราคู่มือ
อืม
มือเราสิให้นั่นไปตั้งแต่เลขออก
อืม
เลขออกคือมือมันนี่มืออื่นมืออื่นเลขก็ออกมันบอกจากมืออื่นไปก็ติดหวยไปเลยมันงวดใหม่เลยเด้ไป
ครับ
อืม
แต่มือนั้นไปเลยบัดนี้
ครับ
อืม
ไปหาเราจนฮอดวันที่สิบหกจังสี่ไปให้มันได้ให้มันได้งวดนึงเต็มๆมันเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หั่นเราว่าขันมันไปยากไปท่าเขานอนในผีสาเราว่าบัดนาตื่นเช้ามาไปขายเอาเขาก็มีให้กินแล้วว่ะ
ครับ
ก็นอนยอมเล่ายังบ่ได้อ้างมาเดี๋ยวคืนหนึ่งสองคืนสามคืนแล้วว่ามาสิบอกสูตรแล้วว่า
ไม่ต้องเสียเงินเลย
บ่ต้องเสียเงินที่มันเราเราเห็นใจเด้
อ้อ ครับผม
เราเลยบ่อยากให้เราบ่ให้ซื้อสูตรกับพอไปพ่อว่าพอจนจะใช้เงินใช้ไปซื้อสูตรน้ำเพิ่นอยากทำมาอยากได้บ่อยากได้นั่นนะเรื่องของเรื่องน่ะ
ครับ อืม ครับผม
บ้านเพิ่นเราก็ไปไปฝึกอยู่หั่น
อืม
ไปฝึกจนฮอดเลขออกใหม่พุ่นแล้วบ้านนี้
ครับ
เราเลยว่าเฮ็ดเป็นบ่ล่ะบ้านนี้ให้ไปบ่ได้ก็สิเป็นเนาะว่าซั่นก็เป็นอยู่ครับก็เลยเอาสูตรนี้ไปบอกเราว่าคันเอาไปสูตรนี้ไปนั่นไปให้ลูกค้าเบิ่งเด้อแล้วก็เขาเอาไปให้ลูกค้าเบิ่งว่าจะเฮ็ดไปตัวนี้ไปตัวนี้ไปก็ไปใบลูกค้าเบิ่งเขามักเลขตัวไหนจะไปให้ลูกค้าเบิ่งเขามักเลขเนี่ยหั่นน่ะ
ครับ อืม
เขาสั่งเอาหวยวันคันบ่เฮ็ดจังซั่นหวยบ่เข้าแล้วว่า
ครับ
หาเอาลูกค้าเข้ามาได้บ่จับเจ้าของไอ้มาจับหนังสือของเจ้าของ
อืม
เอาสูตรตัวนี้มันสิเข้าสิเข้าเลขตัวนี้มันสิเข้าภายในนี่มันสิเข้าเขาก็สั่งเพิ่นก็สั่งสั่งแต่มันมีอีกเจ้าหนึงมันสั่งว่าเรามักหนึ่งเก้าตอนนั้นเนาะมันออก
ครับ
บ่บ่บ่แต่เลขเก็ตโตได้บ่ดอกงวดนี้เด้
ค่ะ
เลขที่โตผ่านมานั่นแต่ว่าหนึ่งเก้าเราเราชอบตัวนี้ว่าซั่นคนคนภาคใต้แล้วว่า
อืม
อืม
เรามาขายของอยู่ไอ้ไอ้ไอ้หยังอยู่ปลาปลาแดงอะ
ครับ
ขายปลาขายหยังน่ะเอาชุดเอาเอาชุดใหญ่ด้วยชุดเล็กก็เลยว่านะ
ครับ
เอาชุดใหญ่มาเลยแล้วว่ะมันถือเป็นหมู่ว่าพอนี่แหละ
อืม
บ้านก็เอาชุดหนึ่งเก่ามานั่นต้องถือยี่สิบห้าใบนะชุด
โอ้
ต้องซื้อจักรยานในขั้นหนึ่ง
โอ้สมัยก่อน
เปลี่ยนจักรเปลี่ยนจักรยานในไม้ด้วยขั้นหนึ่ง
อันนี้คือพ่อเล่าถึงสมัยก่อนว่าสูตรอันนี้แม่นขนาดไหน
แมน แมน
สูตรนี้จะเป็นบนหรือล่างพ่อ
เป็นบน
กลับด้วยไหม
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
แมนครับ
ทำมากี่ปีแล้วพ่อ
โอ้ยตอนนั้นแต่ขี่มันกระทำอยู่เรื่อยไปเห็นเด็กเกตโตไป
สูตรสูตรเนี้ยนะครับ
มันจักปีล่ะตั้งแต่ได้มา
กี่ปีแล้ว
โอ้เด็กเกตโตตอนไปขายเนี่ยประมาณถึงเติมแล้วจนโลกเด็กมาหอหอหกตัวหลายปีแล้ว
ยี่สิบปีได้บ่
ถึงสามถึง
บานี่ฟังเด้อสามสิบปีก็ใหญ่บ่จักเพราะว่า
สามสิบปี
สามสิบปี
พอรถมาเกิดอุบัติเหตุพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
โอ้
คิดเบิ่งจากเลขเจ็ดตัวมันสิจากโอ้ยก็ได้แล้วเนาะสามสิบปี
ครับ ทีนี้ลูกลูกขออนุญาตถามนะฮะ
ครับ
ถามเพื่อเป็นความมั่นใจให้ เอฟ ซี เนาะอันนี้
ครับ
ทางช่องเพิ่งได้ทำเป็นครั้งแรก
ครับ
งวดงวดเมื่อกี้เข้าตัวไหนนะพ่อสองเจ็ด
สองเจ็ดก็เข้า
ครับ
แปดเจ็ดก็เข้า
อ่า
เก้าสี่ก็เข้า
โอ
ไม่ต้องกลับเลย
้
เออ
ทีนี้ลูกขอถามสถิติย้อนหลังนะพ่อเนาะ
อ่าฮะ
เวลามันถูกเนี่ยสูตรเนี้ยเวลาถูกเนี่ยถูกกี่งวดติดครับพ่อสูตรเทวดาเราเนี่ย
แต่ก่อนเนาะแต่เด็กเจ็ดตัวนั่น
ครับ
ปีหนึ่งมันสิพลาดอยู่สองเทื่อ
อืมหมายถึงเลขจับคู่ใช่ไหม
แม่น
ปีหนึ่งจะหลุดแค่สองครั้ง
สองครั้ง
แต่เลขของพ่อนี่จะเป็นบนอย่างเดียว
บน
บนไม่ต้องกลับ
แม่น
ล่างติดนิดหน่อย
แม่น
นั่นโอ้
วิ่งก็แม่นนะ
เออ
ฮะ
เลขวิ่งก็แม่น
เลขลิ้นกับแม่น
เลขวิ่งก็แม่นเหรอพ่อ
ว้ายตอนมันออก ตอนมันออกแปดเจ็ดเนาะ
ครับ
ไอ้หกแปดเจ็ดนั่น หกแปดเจ็ดนั่นให้แปดวิ่งแปดเด้อข้างบนน่ะบอก
ครับครับผม
วิ่งแปดตัวเดียวเลยเลย
อืม
มัน มันเป็นเลข มันมาออกหกแปดเจ็ดมันฝันบาขี่รถคันนี้หอ
ครับ
หอไปไปตีเป็นหาซะพอกันเลยมันสิเป็นหาแปดเจ็ดบ่ มันเป็นหกแปดเจ็ด
ครับ
แต่สองตัวมันเขาอยู่เลขแปดเจ็ดนะ แต่มันเอาเลขฝันพอใจอีกตัวหนึ่ง บางจากแปดเจ็ดอะมามาบอกสองเจ็ดเนาะ
อืม ครับ
มันมาออกสองเจ็ด
เอาที่
ถ้าสองเจ็ดมันต้องกลับเลย
ที่เขาซากันนะพ่อนะสูตรของคุณพ่อนี่ผมได้ยินข่าวมาว่านี่
ครับ
ถูกจนนี่เจ้ามือจ้างหยุดเลยมันจริงไหมพ่อนี่ ฮะ
<laughs> กับแมนตัว
โอ้ขนาดนั้นเลยบอกพ่อ
มันถืออยู่
โอ้ย มันถือลายเนาะ
เขาคือคือเขาเอาเงินมาให้เราเนี่ยคือไม่ไม่ให้ปล่อยตัวนี้เลยใช่ไหม
มันก็
อะไร
แมน
ป๊าดมันมันแม่นขนาดนั้นเลยใช่ไหมพ่อ
มันก็แม่นแล้วมันหลายงวดเลี่ยงกันมาเนาะ มันมันเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงมาเลยเด้
โอ้ ขนลุกเลยนะครับอันนี้เป็นสูตร สมมุติว่า มีคนอยากมาเรียนด้วยเนี่ย ได้ไหมครับพ่อ
พอพอตอนนี้พ่อสิสังวนไว้จักก่อน
ฮะ
พอสังวนไว้จักก่อนเพราะว่า
สงวนไว้ใช่ไหม
พอสิบ่ตอนพ่อไปเอาก็ลำบากแห้ง
ครับ
เพราะว่าคันคันแม่นว่า คันแม่นว่าไอ้พ่อสิให้เนี่ยสิให้พร้อมกันเบิด แล้วก็สิเฮ็ดออก
อืม
คลิปจังซี่เราออกให้เบิ่งเลย
ครับ
หาเอาตัวเลขแล้วเนาะ
ให้ได้พร้อมกันเบิดทุกคน
ถ้าเอาถ้าเอาตัวเลขเลย
เออ มันมันแพงได้มา
แม่น
โอ้มันได้มาลำบาก
ยากสูตรละห้าพันพุ่นน่ะ
มันลำบากอีหลี
จักบาทก็สูตรนี่
ครับ
ห้าพัน ตั้งแต่หมายเลขเจ็ดตัวคิดเป็นเงินโอ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นสองสามหมื่นผมบอกว่ามันเอาสูตรแต่ว่าพอบ่ขายสูตร
ไม่ขายใช่ไหม
บ่ขายครับบ่ขาย
โอ้มันถูกมาคักเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หรือว่าใครอยากได้ตัวเลข
มัน
นี่ไงก็มาสิ
ก็สามารถโทรหาพ่อได้
โทรหาได้
โอ้อย่างนี้ได้อยู่ใช่ไหม
สิเน้น
แม่นครับแม่น
แต่จะมาขอเรียนคือ
พี่โบ
สงวนไว้ก่อน
แม่นขนาดคนที่ขอซื้อเนี่ยพอยังบ่ขาย
โอเค เออ
เอาอีดี
พี่โบ
ครับ
โทรมาถามซื้อว่าพ่อว่าซั่นมันถามว่าพ่อแบ่งปันให้ลูกเนี่ยบ่ได้บ่
ครับ
มันมีเลขหยังเลขหยังเนี่ยยังจะได้สูตรนำพ่ออยู่เพราะ
เออ
แพงไปแต่ซื้อเนาะ
ว่าพ่อ พ่อแบ่งปันบ่ได้
อืม
อืม
พ่อบ่ให้เด้อ
มันหายาก
มันมายากมันไปเอายากเจ้าของมันลำบากเจ้าของอยู่อันนี้เพราะ
อืม
อืม
ว่าคันตัวเลขแค่เดียวนี่พ่อสิบ่ไอ้สิบ่สงวนเลย
ครับ
ให้ไปเลยพ่อสิบอกว่าต่องวดงวดต่องวดเลยพอคันงวดนี้ออกปุ๊บคือมื้ออื่นมานี่พ่อสิ ออกเลย
ครับ
ออกงวดใหม่เลยโลด
อื
มื้อนี้
นั่นสินะ
ม
มีข่าวว่าพ่อสิเน้นให้บ่จ้า
แม่นแม่นแม่นพอสิเน้นให้อยู่
อ๋อเอาอันวงกลมเนี่ยตัวเน้น
เอา
พอสิขีดเส้นใต้เด้อ
วงกลมไว้
เส้นใต้ให้
เออขีดไว้
ตอนนี้
อันระบายเลยอืม
อากาศร้อนร้อนนะพ่อเนาะ
เออเดี๋ยวค่อยเอามาระบายเองก็ได้
ฮะ ที่ขีดเส้นใต้ให้เด้อ
อืมเออขีดไว้
จ้า
ที่ที่มักแห้งที่สุด
เดี๋ยวสิระบายอืม
ระบายรถพ่อ
ฮะ
ระบาย
อืมระบายไปเลย
วงกลมแล้วก็ระบายโลดนะ
วงกลมเลยปะ
เออแล้วก็ระบายสีโลด
เออ ระบายทับไปเลยครับผม
โอ้ยเนี่ย
มันจังเด่น
ครับ ระบายทับไปเลยพ่อมันจะได้เด่นทับตัวหนังสือเราไปเลยครับเออนั่นแหละครับ
พวกกันหลายบ่เป็นเนาะ
ระบายไปเลย <laughs> โอ้ย
เออจังสันล่ะ
จนเขามาขอซื้อสูตรนี้ไม่ขายนะฮะ
บ่ขายหลายคนเด้อหลายคนมาพวกกันมา
โอ้ขักขักอีพ่อ
ก็บ่ว่าเขาเจ้าล่ะว่าแต่ว่ามันนั่น
อืม
พอบ่ขายพอสงวน
เขาเขามาขอซื้อสูตรนี้ไม่ขายเลย
บ่ขายครับบ่ขาย
โอ้โห
ผมเจ้าของไปเอามายาก
เออ คือ เราไปนั่งเฝ้านอนเฝ้าเพื่อจะเอาสูตรนี้เนี่ยกี่วันพ่อเขาครูบาอาจารย์ถึงใจอ่อน
โอ้ยจะสิได้ สิบหกมื้อ
สิบหกวัน
สิบหกมื้อสิบสิบหกคืนน่ะไปเพราะว่ากลางกลางเว้นพอไปขายลอตเตอรี่
สิบหกคืน โอ้
คนเอาปานใด
โห โอ้เขามาขอซื้อสูตรยังไม่ขายได้ เอฟ ซี สุดยอดเลยนะคุณพ่อเลยเนาะ
บ่คันให้เป็นตัวเลขให้ได้อยู่
อ่าแต่ว่าวิธีการทำไม่ให้ใช่ไหม
บ่แพง บ่ให้บ่ให้
โอเคครับผม เอาตัวเลขก็พอแล้วดีใจแล้วได้ได้ตัวเลขนะพ่อเนาะ
เอาจังนี้ก็แบ่งปันแล้วเนาะ
ครับผม
แบ่งปันดีสุดๆเลยล่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดถูกใจก็ไม่แน่
บ่แม่นถือใจหรือบ่ถือใจก็บ่ได้อีกครับ
แจ้งไว้เนาะ
หยอกคุณพ่อไปนะฮะ
พอเป็นคนตรงๆนี่ล่ะ
ครับผม
มันว่า พอเลยว่า บ่มาพอแพงหรอกพอเอามายากอีหลี
แมนดูครับของ
พอก็เลยคิดว่า
ของแต่ละอย่างไม่ได้มากันง่ายๆนะพ่อเนาะ
แม่น ให้คิดเอาให้พ่อเขียนให้เป็นโตเป็นโตแล้วซะมันยังไง
ครับ
บ่ต้องไปคำนวณยาก
อืม
พอคำนวณออกมาให้เลย
ครับ
อืม
อ่าจัดเอาจัดเอาจัดเอา
เอาแค่ตัวเลขไปนี่ก็ได้นะพ่อเนาะ
แม่น
บนอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
บนอย่างเดียวพ่อ
บนไม่ต้องกลับ
พ่อก็สิตับจับให้สามตัวอยู่เด้อ
ครับ
นี่บ่ทันได้บอกไผเด้อสามตัวนี่บ่ทันได้อันนี้ไป
อื
ลองๆมาเขาก็เด็กฝันพอ
ม ครับ
เด็กฝัน โอ้ย มันต้องขีดบ่เนาะ เอาทางไหนมัน
เอาเนาะบ่เป็นหยังแกมาพี่ก็ได้
มันคือปากกาบ่ออกว่ะ อ๋อขีดให้
เน้นตัวใดสามตัว
นั่นน่ะครับเน้นอยู่
เน้นสองหางได้บ่
สามสามสามเอานี่นี่นี่
หืม
ปากกาไปแล้ว
หืม
ครับ
เน้นตัวใดสองหางนี่
โอ้
นี่บ่
เน้นสองตัวนั่นน่ะเน้นไปโลด
ครับ
โอ้เน้นทั้งคู่
แม่น
เขามาเขามาขอซื้อแสนหนึ่งนี่ขายไหมพ่อสูตรนี่
บ่ขายให้ล้านหนึงก็บ่ขาย
ฮะ ฮะ
โอ้
ให้ล้านหนึงก็บ่ขาย
สูตรเนี้ยนะ
แม่น
คักแต่ว่า
เท่าไหร่นะ
ให้ล้านหนึงก็บ่ขาย
โอ้โห
เก็บไว้กินอีกกินโดนเนาะ
คือคักแต่ละพ่อ
เอาแต่ว่าคันเขียนให้เขียนให้อีดี
เออ
แต่ให้พ่อเป็นผู้อันนี้ซะ
โอ
เพิ่นว่าให้พ่อก้ลับมาใส่ มาใส่ทำความดี
ขนาด โอ้แสดงว่าห่วงค้างในสูตรนี้เนี่ย
หวงอีดีพอพอ
มันแม่นใช่ไหมพ่อ
กับกับพ่อไปยากเนาะกับพ่อไปเอามาลำบาก
เออ โอ้
ย่านผีเก่งๆนี่เศร้าย่านเลยล่ะผีน่ะ
อืม ไปเอาในปราสาทบ่
เอาพ่อไปเอาในป่าเหรอครับ
ว่ามันวัดนั้นมันเอ่อ ทึบๆเด้มันทางเข้าไป
ป่าช้าเหรอฮะ
มันเป็นปราสาทหรอกแต่ว่ามันอยู่มีซอยหน่อยเข้าไปใจจิงหมดพอขี่จักรยานไปเอาได้นี่
ค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ครับ
ขี่ถีบจักรยานไปเอาเลย
พี่น้อง
คิดเบิ่งปลาแขมนั่นได้หลายนั่นเนาะ
เออ
บางคนทั้งเที่ยก็ถือโง่ไอ้เหลือม เกี่ยวเนี่ยฮัดเนี่ยเดี๋ยวพอก็คิดไปเบิดแล้วเนาะ
เออ
มันหลายอย่างมันไปที่เที่ยวส